อิ่มแล้วไปเดินเที่ยวสักหน่อยหนึ่งละกันค่ะสำหรับตลาดน้องใหม่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะเป็นตลาดแนวธรรมชาติค่ะที่อยู่ริมฝายนะคะปรากฏว่าเปิดกันมาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าก็มีกระแสตอบรับพี่น้องประชาชนไปเที่ยวกันอย่างคึกคักค่ะ สำหรับตลาดน้ำริมฝายหรือว่าตลาดวังปริงตลาดน้ำขอเป็นตลาดเล็กๆนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านเขามีเกียรติในตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นตลาดที่ตั้งอยู่ริมฝายน้ำล้นหรือว่าฝายมีชีวิตที่หน่วยงานภาคราชการนะคะและก็ท้องถิ่นช่วยกันขยับสร้างขึ้นนะคะเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สำหรับตลาดแห่งนี้นะคะหลังจากที่เปิดมาได้ไม่นานนะคะก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่นำโต๊ะนะคะและก็สินค้าการเกษตรเช่นผลไม้พันไม้ต่างๆผักสดปลาที่หาได้จากลำคลองและที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารของกินขนมต่างๆซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นขนมที่ชาวบ้านทำขึ้นเองหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยมาทำมาวางขายเช่นขนมจากขนมต้มและก็ขนมอื่นๆอีกมากมายค่ะและที่สำคัญตลาดแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ริมน้ำก็ยังมีสนามเด็กเล่นซ่อนอยู่ในตลาดเล็กๆแห่งนี้ด้วยค่ะ ส่วนที่เป็นจุดเด่นก็คือฝายน้ำล้นนะคะซึ่งแปรสภาพเป็นสระว่ายน้ำธรรมชาติสำหรับเด็กๆให้ได้ลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานและก็ปลอดภัยส่วนบริเวณข้างๆฝายจัดเป็นที่นั่งสำหรับผู้ใหญ่ผู้ปกครองจะได้คอยดูแลลูกหลานที่ลงไปเล่นน้ำหรือว่าคนที่มาเที่ยวชมตลาดจะได้นั่งรับลมชมวิวแล้วก็รับประทานอาหารกันได้อย่างสบายอกสบายใจ ทางนั้นคุณปรีชัยสนิทมัจจโรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขามีเกียรติหรือว่านายกอู๊ดค่ะบอกว่าตลาดแห่งนี้นะคะเปิดครั้งแรกเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะตอนแรกก็มีแม่ค้าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รายต้องบอกเลยว่าตลาดแห่งนี้นะคะเขามีการสงวนเอาไว้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนในพื้นที่ก่อนเพื่อจะได้เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนให้ทุกคนมีรายได้มีพื้นที่ขายของโดยทางอบต.ก็เปิดให้ขายฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในตอนนี้นะคะแต่ก็มีการรับบริจาคจากพ่อค้าแม่ค้าตามความสมัครใจเพื่อจะรวบรวมไปสร้างห้องน้ำสาธารณะในตลาดที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ซึ่งตรงนี้ทางอบต.เองก็บอกว่าไม่ได้มีการตั้งงบเอาไว้นะคะแต่ว่าก็ชาวบ้านเนี่ยก็ลงแรงลงใจกันสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวชมตลาดน้ำริมฝายหรือว่าหลาดวังปริงไปกันได้ค่ะที่บ้านเขามีเกียรติในตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาตลาดแห่งนี้จะเปิดทุกวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาจนถึง สองทุ่มหรือว่าใครอยากจะไปก็ไปให้เร็วหน่อยนะคะบางทีตลาดนี้สินค้าอาจจะหมดไวตลาดก็อาจจะปิดไวหน่อยแต่ถ้าไปช่วงหลังเที่ยงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยก็ยังจะคงมีสินค้าให้ได้เลือกซื้อกันนะคะก็ที่สำคัญตลาดนี้เป็นตลาดริมฝายนะคะอยู่ใกล้กับแม่น้ำไม่ร้อนเย็นสบายอย่างแน่นอนค่ะ